และในช่วงเวทีคมบันเทิงนะฮะมาพูดถึงนักร้องสาวคนนี้ครับบอกเลยครับว่าเธอนั้นนะฮะมีชื่อเข้าชิงในงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดของเราเป็นปีที่สองอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับสำหรับปีนี้นั่นเองครับซึ่งวันนี้เนี่ยพี่ต่ายนะฮะออกมาเปิดใจกับเราครับและก็สื่อมวลชนครับว่าตนเองนั้นเนี่ยได้ถูกยกย่องให้เป็นนักร้องลูกทุ่งหญิงอันดับหนึ่งด้วยมีความเป็นมายังไงฮะพี่ต่ายนั้นเนี่ยต้องไปเช็คเลยทีเดียวฮะไปฟังคำตอบจากพี่ต่ายกันดีกว่าครับ
จะบอกว่ายังไงดีอ่ะ <laughs> เรียกเรียกได้ว่าขอบคุณกับกับกับเส้นทาง ยี่สิบ ปีค่ะ ว่าวันนี้เราเราได้อะไรกับกับเส้นทางแต่อยากจะบอกว่าเราไม่ได้แค่เดินตามความฝันเนาะจะเรียกได้ว่าเป็นประวัติศาสตร์เป็นตำนานให้กับชีวิตของตัวเองก็ว่าได้ เพราะว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องจริงที่เราอยู่อยู่กับเส้นทางนี้จริงๆเราก็เป็นนักร้องในวงการจริงๆนะคะ แล้วก็คำต่างๆที่ทุกคนจะบัญญัติขึ้นมาอะไรก็ตาม แต่ว่าแต่ก็มองว่านี่นี่นี่คือกำลังใจของทุกคนในการที่จะสื่อสารที่แตกต่างกัน ขอบคุณนะคะ คือจริงๆก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่นอกจากฟังเพลงแล้ว ก็ยกให้พี่ต่ายเป็นเป็นเป็นต้นแบบนะคะ เป็นแบบอย่างเป็นแรงบันดาลใจ ดีใจมากนะคะ ที่วันนี้ต่ายไม่ได้แค่ร้องเพลงออกไปให้ทุกคนได้ฟังมีความไพเราะและมีความสุขนะคะ
และสำหรับแฟนๆพี่ต่ายนะฮะอย่าชะล่าใจนะครับยังคงส่งกำลังใจกันได้นะครับผมผ่านทางการโหวตสี่ช่องทางหลักที่ขึ้นอยู่ทางด้านหน้าจอนี้นะฮะอย่าลืมครับว่าปิดโหวตวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้แล้วก็ไปลุ้นรางวัลพร้อมกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะฮะณโรงละครอักษราคิงพาวเวอร์รางน้ำนั่นเองครับผมก่อนจากกันไปขอบคุณไปด้วยนะฮะกับแคบิวแคบิวยืนหนึ่งแคบิวที่แคร์ผมครับและก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ